สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ จะเห็นถุงข้างๆนัตตี้คือตัวนี้เขียนว่า Kyra นี่คืออะไร มาดูเลยแทนแทนแทนดึงอันนี้คือชุดชั้นในนี่จะบอกว่าไม่เคยรีวิวชุดชั้นในมาก่อนเลยนะคะ นี่เป็นคลิปแรก คือทำไมต้องมารีวิวตัวนี้นะคะคือคือมันมันดีอย่างไร มันแตกต่างจากชุดชั้นในทั่วไปอย่างไร ตัวนี้นะคะอ่ามีสองสีด้วยกันนะคะ จะเห็นสายพลุงพลังในนี้เดี๋ยวจะบอกว่าสายพลุงพลังเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆนะคะ ซึ่งชุดชั้นในของแบรนด์ Kyra นี้นะคะ ตัวนี้นี่จะเรียกว่าชุดชั้นใน Multiway Bra นะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากชุดชั้นในทั่วไปก็คือว่ามันเป็นชุดชั้นในที่สามารถใส่คู่กับเสื้อผ้าที่แบบต้องเปิดไหล่หรือว่าเสื้อผ้าที่ต้องเปิดหลังนะคะ ต้องต้องโชว์หลังอะไรประมาณนี้เนี่ยชุดชั้นในที่เรียกได้ว่าแบบเซ็กซี่นะคะ แล้วก็คือสายที่มันเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้ถึงสี่แบบด้วยกันนะคะนัตตี้ก็เลยจะมาสอนทุกๆคนเนี่ยใส่นะคะว่ามันสามารถใส่ได้ถึงสี่แบบนี้แบบไหนบ้างนะคะ แต่ว่านัตตี้จะไม่ใส่กับตัวนัตตี้ให้ดูนะคะเพราะว่าทุกคนอาจจะปิดคลิปหนีไปไปดูอย่างอื่นก่อนนะคะนัตตี้ก็เลยจะเอามาใส่ในหุ่นให้ดูว่ามันมีวิธีใส่สี่แบบอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีใส่ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเนื้อผ้ากันก่อนกับชุดชั้นใน Kyra ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติพิเศษของบราตัวนี้นะคะ เป็นผ้าไมโครปั๊มโมนะคะ จึงทำให้เต้าเรียบไม่มีเกล็ดนะคะ แล้วก็สายหลังของเขานี่ค่อนข้างสวยเลยค่ะ จะเป็นสายที่แบบรีดเพชรนะคะ จะมีทั้งสายสั้นแล้วก็สายยาวนะคะ ส่วนสายเนี่ยสามารถปรับได้ถึงสี่แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนใส่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็สายสามารถปรับเป็นคล้องคอได้แบบสวยๆด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของชุดชั้นใน Kyra นะคะ เดี๋ยวมาใส่เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอยกหุ่นมาก่อนนะจ๊ะนางแบบพิเศษนะคะ เป็นหุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าจะให้ใส่กับตัวนัตตี้มันอาจจะดูไม่สวยงามเกินไปนะคะ ใส่ในหุ่นให้ดูนะคะนัตตี้จะขอเลือกใส่เป็นสีครีมละกัน เพราะว่าหุ่นของเราเนี่ยสีดำจะได้เห็นค่อนข้างชัดเจนเนาะ มาเริ่มที่วิธีการใส่แบบแรกง่ายๆนะคะ เราจะเริ่มจากบราที่ยังไม่ได้ใส่สายนะคะ แล้วเราก็จะใช้สายที่รีดเพชรสองสายนี้นะคะ สายแรกจะใช้ใส่ไว้ที่ด้านบนเป็นการคล้องคอนั่นเองนะคะ อย่าลืมใส่แล้วก็ให้เพชรออกมาด้วยนะคะ จะได้สวยๆ สายแรกจะใส่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็สายที่สองค่ะ จะใส่ที่ช่องตรงกลางนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยกับแบบแรกนะคะ ตัวอย่างแรกง่ายๆมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบมีสายคล้องคอหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็มีสายคาดหลังอีกหนึ่งเส้นนะคะ นี่สามารถใส่เสื้อผ้าโชว์หลังได้แบบสวยๆเลยค่ะ มาดูวิธีที่สองนะคะ เราจะใช้สองสายนะคะ นั่นก็คือสายที่มีเพชรนะคะ แล้วก็สายที่ยาวที่สุดนะคะ เราจะใช้สายที่มีเพชรนะคะ คล้องลงไปที่บริเวณช่องตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมเอาด้านที่มีเพชรออกมาด้วยนะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาลงที่ตัวหุ่นก่อนนะ เมื่อใส่แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้สายที่ยาวที่สุดนะคะ ปรับได้ปรับเลื่อนได้นะคะ ตามหุ่นของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้คาดลงมาที่ด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังเราจะทำการไขว้นะคะ ก็จะไขว้ใส่ชุดชั้นในนะคะ ให้เป็นกากบาทแบบนี้แล้วก็จะปิดไว้ได้เลย เสร็จแล้วก็จัด ให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่านี่มันเป็นหุ่นนะ มันจะดูลื่นๆหน่อยนะคะ ถ้าอยู่บนตัวคนนี้ก็จะดูสวยพอดีนะคะ ก็จะมาเป็นในลักษณะนี้นะคะกับแบบที่สองค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นมีลูกเล่นตรงคาดเอวตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีอยู่แบบนี้นะคะ จะเป็นหนึ่งเส้นเดี่ยวด้านบน แล้วก็เส้นไขว้กันจะอยู่ข้างล่างนะคะ มาดูวิธีที่สามนะคะต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สายนะคะสำหรับคล้องคอนะคะ จะเป็นสายที่ยาวที่สุดนะคะ ก็ใส่ลงไปบริเวณด้านบนได้เลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอใส่ลงที่หุ่นก่อนเนาะ ปิดไว้เดี๋ยวหุ่นโป๊นะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราจะใช้อีกสองสายนะคะ หลักการใส่ง่ายๆนะคะ เราจะมีลูกเล่นนิดนึงที่บริเวณด้านหลังจะทำให้สายเนี่ยเป็นตัวไขว้กันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราจะใส่ลงไปที่ช่องกลางนะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งเราจะใส่ลงไปที่ที่ช่องสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าจะทำให้มันเป็นลักษณะเป็นสายไขว้กันนั่นเอง ใส่สลับกันนะคะ เวลาใส่อย่าลืมให้ตัวเพชรนี่หันออกมาข้างนอกด้วยนะคะ จะได้สวยๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยกับวิธีที่สามง่ายๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีสายคล้องคอนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีลูกเล่นตรงที่สายเนี่ยเราจะนำมาไขว้กันนะคะ เป็นกากบาทแบบนี้เลยค่ะ วิธีที่สี่นะคะ วิธีสุดท้ายง่ายๆเลยนะคะ เราจะถอดสายคล้องคอออกก่อนนะคะ พอถอดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะเหลือสายอยู่ที่ด้านหลังสองสายนะคะ แต่ว่าเราจะทำไม่ไขว้กัน เราจะทำเป็นลักษณะเส้นตรงปกติเลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแบบสุดท้ายนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะด้านบนก็จะโชว์ได้แบบเต็มที่นะคะ ด้านหลังก็จะมีลูกเล่นที่เป็นสายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นวิธีการใส่ถึง สี่ แบบนะคะ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นชุดชั้นในที่ไหนใส่ได้ตั้ง สี่ แบบด้วยกันนะคะ ชุดชั้นในตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าชุดชั้นใน Multiway Bra นะคะ จากแบรนด์ Kyra นั่นเองนะคะ บางทีสาวๆนี่อาจจะได้ใส่เสื้อที่แบบต้องโชว์หลังหรือว่าต้องเปิดไหล่หรืออะไรประมาณนี้ เราก็ไม่อยากให้ชุดชั้นในเนี่ยมันโผล่ออกมา มันจะดูไม่สวยงามนะคะ แล้วก็คือลูกเล่นของชุดชั้นใน Multiway Bra ตัวนี้เนี่ยนัตตี้ชอบตรงที่ว่ามันจะมีลูกเล่นตรงที่มันจะมีเพชรตรงสายนี้ด้วยนะคะ เวลาที่เราโชว์เนี่ยมันก็จะทำให้สวยเซ็กซี่ไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะจ๊ะ สวยมากๆเลยนะ แล้วก็คือผ้านี่นุ่มมากนะคะ ราคาของ Multiway Bra ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ใส่สบายมากๆจริงๆ คือนุ่มมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้หาซื้อได้ง่ายๆตามห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีที่
เซ็นทรัล โรบินสัน เดอะมอลล์ และเทอร์มินอลนะคะ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ด้วยค่ะ
ลองไปหาซื้อได้เลยนะคะสาวๆทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆทุกคนด้วยนะคะว่านัตตี้ก็เคยมีปัญหาเหมือนกันว่าเวลาที่ต้องใส่ชุดเปิดหลังนี่มีปัญหากับชุดชั้นในเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Multiway Bra นี่มันก็ตอบโจทย์ของสาวๆได้เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้นัตตี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะที่แฟนเพจนัตตี้พลอยแล้วก็ ไอ จี นัตตี้หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย